สวัสดีครับผม
เอ้ย
ตอนนี้อยู่กับผม What the fuck Channel นะครับ วันนี้ก็ มาตามคำขอ พอดีว่ามีคนอยากกินหนู ก็เลยเราต้องมาหาอีหนูหน่อยมากับนายพรานผู้เชี่ยวชาญ เนี่ยวันนี้เราได้ทำแหล่งทำเลนะ ไปทางไหนดีวะน่าจะไปมุมนี้
Okay.
นี่ไปทางนี้
นะ ครับตาม มาดูวิธีการหาแถว เจาะแสยืนนะครับ มันก็จะยินดีหน่อย มันจะมีบ้างวะ
นี่
มันจะมีบ้าง
ต้องมีแหละ
โอ้โหทำไมมันโล่งไงวะ
เอ๊ะ
มันไม่มีคนมาถางนี่หว่า
ตีใบอ้อยมั้ง มันมี
มันไม่มีคนมาถางนี่หว่าโดน
มันไปดูข้างในตรงนี้มันโล่งเกิน
เออนี่ไงเรา
ปัง เออมีรอยหากินอยู่ มันเป็นซอย
สงสัยเราจะได้หาทำเลใหม่ครับกด ตอนนี้ก็มาถึง แหล่งใหม่นะครับเมื่อกี้แหล่งนี้มันคือ ตอนนี้มากับเซียนนายพรานนะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหนู ไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูน้อยหนูนา
อีหนู
<laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้
Okay.
นี่ก็วิธีครับผู้เชี่ยวชาญนะ ในสนาม ผู้เชี่ยวชาญก็คุยกับกล้องเลยได้ยังเงียบๆเลย
กูอยากอ้ายเลยกูไม่เคยถ่าย
<laughs> นี่ก็จะเป็นวิว โคตรเฟี้ยวครับผม นี่คืนนี้เราจะมาล่าไอ้หนูกันนะ จัดให้แจ่มๆเลย
Okay.
โอ้นานอะไรเห็นแห้ง เอ๊ะมีขี้หนูไหมวะ จนมันแห้ง
โอ้ยมันกินจนหมดแล้วไง
<laughs> ครับนี่ก็วิธีก็ทำกันอย่างนี้ ทางเข้ามันก็จะทุรกันดารหน่อย นี่
ตรงใหญ่เด้อ
ประมาณนี้ มาว่าส่องเห็นหนูอยู่ตรงนั้นถ้าหนูมันกินข้าวตรงนั้นนะ เราจะเห็นได้ง่ายแล้วแปลกเลย ไปครับไปต่อด่านต่อไป โอ้ย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ได้ไม่ได้ก็มาดูกันครับคืนนี้ เจ้า นี่ก็จะมีการทำสัญลักษณ์ครับ
Okay.
ว่าเรา อะไรยังไงตรงไหนเราหยอดตรงไหนเราก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้จะได้จำ ต้องทำสัญลักษณ์ไว้ สัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้ เดินไป น่าประมาณหลายกองนะครับ ตอนนี้เราอาจจะได้หลายกองแล้ว
มันจะตอบกูไหมวะ อย่ายิงนะอย่ายิงนะมึง มันยังไม่อ่านเลยเหี้ย
โอ้ยน้อ
โอ้ยน้อ
ไม่ได้ดูหรอกกูว่า
มายิงหนูมายิงอะไรวะเนี่ย
โอ้ยน้อคันมันเจ้าก็ได้มีผู้สอน
จวดได้จวด
งามงอได้มาเป็นของอายซาแหลงมาสิเฮ็ดสู่คืนนอน
กูให้มึงจวด
คิดถึงซ้ำเศร้า คนงามเอ้ย มีแต่ปัน
เป็นเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่น
ใจมาส่งไม้มันเจ้ายอด
โอ้ระมุนปวดหลัง
ของความดอกไปหาแบบปลาบ่เห็นใจ
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เย้การแสดงเกินอ่ะ
อยากมีผัวยกมือขึ้นสิสมองมันสิผมแล้วคุณจะเห็น
กินไม่เป็นเลยวะ
ไปดินเนอร์ร้องระชีก็มีแบบ
ตะกล้องครับตะกล้อง ตะกล้องครับ ไม่ต้องถ่ายกู เดี๋ยวก็ดังเนี่ย ไอ้เหี้ย ให้กูอยู่เบื้องหลังพอแล้ว
ว้าว อะไร
เฮ้ยมึงอย่าถ่ายนี่เดี๋ยวโดนแบน สินค้าเขาไม่สนับสนุนเขาไม่ถ่ายลง
อ๋อ ไอ้จวดจวด เออ เออ เออเออ
คนงาม อย่าไปอย่าไป
มึงกูมาเข้าดาวนะไอ้อะ
รสชาติยังคงเดิม
ฉันจะได้หนูใหญ่มากในเดือนหน้า
ชนแมววิ่งดิ
เพื่อนเดินเหงาคือกัน
นี่มันหนูมันไม่ค่อยคือ
ทำไม
มันเริ่มไม่ค่อยคือแล้ว
ทุกเพลงแล้วมันก็สนุกแต่แรกๆพอเริ่มร้องได้แล้วก็เริ่มเบื่อ
ยี่ มันคุยคนละเรื่องกับเราไหม
ไอสัตว์นี่คนละเรื่องเดียวกันเลย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
หนูมันไม่ค่อยคือ
ปีนี้ใช่ไหม
เออ
กูได้ยินว่าเพลงนี้ไม่ค่อยคือ
แล้วมึงว่าอะไรนะ
กูได้ยินว่าเพลงนี้มันไม่ค่อยคือ เพลงนี้ไม่ค่อยคือ
มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนแต่ก่อน
สงสัยดีกีทำกูแล้ว
เออ
เริ่มจะวิ่งนามวิ่งหน่อยนะ
จะ
ลมหนาวพัดมาสีห้อง
ในพรานแม่ครับ รอบนี้ได้ไหมครับ
จะเอากี่ตัว
นี่ไหนอะ
มีแต่จะไม่เลย
<laughs> ทมเลยอะไร เกิน นี่ในพรานของแท้อันนี้ล่ะ ของปลอมหยับ โคตรเฟี้ยวบ็อกเซอร์
มึงก็คุยเรื่องอาหารกูกินข้าว
มายิงหนูหรือมากินข้าว
ไอ้มาซื้อบายเลย ไอ้มา
เติมพลังกันเลยเนาะ
เนาะ
นี่พรานระดับตำนานเลยเนี่ย
แล้วคืนนี้เรามาดูหนูแบบ ย่อยแล้วหนูกันนอนแล้ว
เหี้ยไป
กันนอน
กันนอนมือหอมนะ
และนี่พรานจากซื้อแบบซื้อตัวมาจากเขมรชั่วคราว
เฮ้ยอย่าถ่ายกูดีเดี๋ยวก็ดังแย่หรอก
นี่จวดเลยพี่น้องเอ้ยจวดเด้อ
อร่อย
มันก็แม่งก็ด่าตอบเช็ดแต่กระนุยนะกับปราน ไม่ระบายตอบเช็ดกระนุย
แชทเมียสำคัญที่สุด
มีเมียนะ ตามไม่เจ๊
อันนี้หมดอลซีบายเลยหมดอลจะไปซีบายนั่นแต่เลย
เอาแล้วแล้วแต่
เป็นบายซี่เลย
กินข้าวอยู่นาอร่อยกว่า แซ่บหลายเด้อ
เธอซีบายเจอทีแต่บานเลย
มากินข้าวไม่ได้มายิงหนู นี่คือปิงโต
เอาไปทำอะไร
กินเสร็จกูก็ให้มึงเอาไปล้างไง พี่น้องเอ๋ย
เขาเรียกว่าน้ำทิพย์
ใจเย็น
เดี๋ยวโดนแบน
ไอ้เหี้ย
ยกน้ำเปล่า
แถวบ้านเขาแสดงหนังชูอยู่นะ เขาแสดงหนัง
ที่แถวบ้านเขาเจ๊เราขาวคนไงสองที่ ให้เสียงทอง
เฮ้ย เรามาหาหนูเราไม่ได้
เข้ามาทำไม คนเขาจะซี่กัน
จะซีกันนะ ถ่ายคลิป หมดแล้วนะไม่มีอยู่
กำลังเข้ามาไวเกินไป
นี่ตัวนี้
Surprise, motherfucker.
เอ้า
อย่า ปักต้นอ้อย
ไหนวะ
แม่งไอ้สัตว์แม่งโดนต้น
กันดูครับยิงหนูโดนต้นอ้อยครับ
เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น
คุณลุง เดี๋ยวกูเอามึง กอง
รู้สึกไงครับเมื่อกี้
พรานไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านเลย
น่าจะสายตาสั้น
หนูตัวใหญ่ ตื่นมาแล้วหนูไปมาแล้ว
โอ้ย20 นาที
เอาให้ดีดู ผ่านเมื่อกี้ผ่านไปไงครับ
ผมเหรอ
ไม่ในพานยิงได้ไหม ในพานเมื่อกี้ฝีมือเป็นยังไงบ้าง
ไม่ผ่าน เหลวเลว
ไอ้เหี้ยนี่ไปถ่ายโดนช็อตเด็ดพอดี
เขาเล็งแบบ5 วิ ปล่อยเป้าเพื่อล้างผล
ไม่กลางเลยกูเล็งหนูไอ้สัตว์ไม่ได้เล็งต้นอ้อย
มึงเอามีดผ่าตรงรอย ไอ้เหี้ย
เป็นดำเลยวะ
ใบกระน้ำตรอกใบ
โดนต้นอ้อยเหี้ย
เกิน ก็จืดหนูเขาบอกว่าเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยเออเอาเลยเลย เกินไป
ผิดสองตัว ไม่รู้มีคนยิงไอ้เหี้ยขยันมาแท้ตูไม่ได้ซี่กันสักที
ได้ไหม ไม่ได้วะ
ในบ้านขี้กาก มายิงหนูจะโดนทำเหี้ย
โอ้ข้ามพ้นไอ้สัตว์
ไม่รู้เบ็ดสว่าง ไหน
ถ่ายหน้ากูด้วยกูอยากออกกล้อง ตามมาครับตอนนี้ได้หนูแล้ว3 ตัว
ไม่โหลแล้วอยากดังอีก
ดังไม่ได้วะ
ได้อยู่
ซ้อมกับขวดต้นตา
งงคืนนี้ไม่ผ่าน ธรรมดากูไม่เคยพลาด
มึงโผล่มาระยะแบบใกล้ๆกันเลยเนาะมึงกะเลย
เดี๋ยว ตัดไปตอนเช้าเลยดีครับโอ้ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ตื่นแล้ว
ตอนเช้าก็ตื่น